บ่
เนี่ย
เฮาเอาไปอันฮอดมื้ออื่นก็กินได้บ่ก็ยังอันนั้นบ่
แต่ว่ามันมันมันจะกระด้างตรงนี้มันกินได้เรากินตอนเลยตอนนั้นตรงนี้
เนาะ เออเฮ็ดแล้วก็กินเลยเนาะ
เออ
อืม
มัน มันจะแข็งมันกระด้างตรงนี้
วิธีแบบพื้นบ้านนี่จะหาเบิ่งได้ยากแล้วเนาะพี่น้องก็เบิ่งตามเด้อ
ในสองเตา
โดยมีหลายเตามีสองเตาเดี๋ยวเราสิ พาให้เพิ่นเบิ่งอุปกรณ์ของเพิ่น นี่เราส่งเมืองเวียงได้บ่ส่งไปต่างประเทศได้บ่
แม่น่ะอันตัวแห้งฮะเอาไปต่างประเทศ
โอ้ประเทศใดล่ะนี่ อันนั้นเฮ็ดหยังซอยบ่พ่อตู้ โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งเฮาสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง บ่เคยเห็น
มันวิ่งอยู่ไหนก็ได้มีสองเตา
เออ
อันนี้ก็เตาเดียวนานได้
โดยโดย อันนี้เฮาอ่า เฮาเอาลง YouTube เอ่อมีพี่น้องคนอยู่ฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศอีหยังเบิ่ง อ่ะเฮาอยากสัมภาษณ์ว่าเฮานี่อาชีพเฮาเฮ็ดมาแล้วได้จักปีแล้วนี่
อันโดนนะเกิดมาเห็นนะ
แต่เกิดมาแล้วมันอาชีพหลักๆของเฮามันเฮ็ดอันนี้โดยเฉพาะมันบ่ เออ อันนี้บ้านเฮานี่บ้านอีหยังนี่
บ้านนาอู
บ้านนาอูก็คือเป็นชื่อดังของเฝอก๋วยเตี๋ยวแห้ง อันนี้ถ้าเป็นอันใหม่ๆนี่เฮาเฮาขายจั่งใดคือจั่งซี้เฮาเนอะ
โลสิบพัน
เออ เฮาจะตัดตัดตัดเป็นคืออันข้าวซอยแม่นบ่
เนี่ย
เฮาเอาไปอันฮอดมื้ออื่นก็กินได้บ่ก็ยังอันนั้นบ่
แต่ว่ามันมันมันจะกระด้างตรงนี้มันกินได้เรากินตอนเลยตอนนั้นตรงนี้
เนาะ เออเฮ็ดแล้วก็กินเลยเนาะ
เออ
อืม
มัน มันจะแข็งมันกระด้างตรงนี้
วิธีแบบพื้นบ้านนี่จะหาเบิ่งได้ยากแล้วเนาะพี่น้องก็เบิ่งตามเด้อ
ในสองเตาเนาะ
โดยมีหลายเตามีสองเตาเดี๋ยวเราสิพาให้เพิ่นเบิ่งอุปกรณ์ของเพิ่น นี่เราส่งเมืองเวียงได้บ่ส่งไปต่างประเทศได้บ่
แม่น่ะอันตัวแห้งฮะเอาไปต่างประเทศ
โอ้ประเทศใดล่ะบัดนี้ไป
ทุกประเทศเลยเขาเอาไปอ่ะ
โอ้ส่งออกไปต่างประเทศเฮา
น่าแต่ อเมริกาเข้ามา เพราะ
ส่งไปต่างประเทศแต่อเมริ
สลายมันเราสูง
โอ้คนละสูงก็เจ้าส่งมีพี่น้องก็เจ้าอยู่พุ่นเนาะ ก็เจ้าก็เอาไปขายหรือว่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวสิเก็บภาพให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ข้างในมันจะมีสองเตาเนาะ อืม นี่จะให้เบิ่งบนตาของเพิ่นแบบพื้นบ้าน คักคักคักหลาย งามหลาย สบายดี โอ้คักเนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อก็เลยอันนั้นจอดซื้อก็เลยเลยมัน ก็เลยถามในตู้ก็เลยเข้ามา เฮาเฮาเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อเลยบ่นี่
แม่น่ะมีแต่มื้อบ่ได้ขาย
วันอีหยังเฮาพักวันศีลบ่วันอีหยัง
มันมีภาคเลยมีแต่มื้อบ่ได้ขาย
เออ
มันบ่ได้ขายดีนะช่วงนี้
เออ เออ เราจะมีสองเตาเนาะอยู่เรือนเฮาเนาะ เป็นสามมุติสนะอยู่ข้างนอกได้อันนั้นเนี่ยก็เป็นสาม
สามหม้อ
สามหม้อสามเตาบ่เคยเห็นเฉลี่ยแล้วมื้อหนึงนี่ได้ประมาณจักกิโล
เปิดนี่วะ
เออ
ร้อยปลาย
ร้อยปลายกิโลเนาะอืม
อ่ะที่แม่มันไปบ่ขึ้น
ไฟมันอยู่ไหน
นี่บอก
แรงนะ
ช่วงมันได้ขายดีก็ก็ได้หลาย
อืมอืมมันมีอันเดี๋ยวจะให้เบิ่งถือว่าเป็นอาชีพหลักๆของครอบครัวเฮาเนาะอ่าเฮ็ดนำกันอ้ายน้องกันเลยแม่นบ่อ้ายน้องเฮ็ดนำกันร่วมทุนกันได้ไรก็ปันกัน
อันนั้นครอบครัวนึงนี่ครอบครัวนึง
อ๋อของไผของมัน แต่ว่าเฮ็ดอยู่ใกล้กัน ก็เป็นอ้ายน้องกันแม่นบ่คักแท้คักว่ามื้อนี้เป็นหยังแซ่บอยู่บ่คะมื้อฮอดเวียงมื้อนี้เรากินตูเฟอเปียก อืม
ก็ได้เอาไปหลาย
เนาะแม่เฒ่า
นะ
ถ้าเอาตัวนี้ไปแล้วฮอดมื้อแลงมากินฮอดเวียงจั่งกินอะนะมันจึงแซ่บ
โอ้ยบ่เป็นเลยแล้วบ่เป็นเลยเขาเอาไปตลอด
อืม
เจ้าหนานี่เนี่ยเอาแม่แรกเป็นโลโลที่สองไปนะ
อืม
ข้าวแพงเลยเจ้าหนาบ้านเรา
อืมทีแล้ว งามเนาะบ่มีคาดบ่มีอันนั้นเลย ถ้าตีแป้งบ่นั้นมันก็จะคาดเนาะเนาะ
ข้าวสดๆเลยข้าวเจ้าหนาสดๆเลย
บนนี่ ข้าวเจ้าหน้ามันจะเนียนดี
แม่นแหละ
เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการนะ
นี่ได้เจได้เอาไปเป็นตาเนี่ย
ซอยของพ่อเฒ่า อันนี้ก็คืออันตากเนาะ
ตอนนี้ตัด
เออ นี่มันจะออกมาจั่งซี้โอ้มันมีละมีแต่แผนกแผนกมีหลายแผนกเนาะ
แม่นแหละ
บ่มีน้ำมันเนาะตัวนี้เนาะ
เออบ่ใส่น้ำมัน
ตัวนี้ไม่ตากไว้ต่างประเทศ
ใส่น้ำมันไว้มันตากแล้วโดนบ่ได้เลย
เออแม่นตาก
อาทิตย์นึงมันกินรส
แม่น
อันนี้มันธรรมชาตินี่ถือว่า
หมดเท่านี้บ่แม่เฒ่า
ยังเอาเอาเอาตอนนั้น
เออถ้าเอาก็ได้บ่เป็นหยัง ถ้าเอาเติมก็ได้
มันคุ้มโดน อันนี้นะ
เอาได้สองโลเอาใส่สองโล
แล้ว
คักโอ้ส่งไปต่างประเทศ มีเวียกเฮ็ดงานทำพ่อเฒ่าก็มีเวียกแม่เฒ่าก็มีเวียกลูกหลานอีก
โอ้
ทุกคนนี่คือว่าบ่ได้อยู่ล้าเลย
แม่แหละ
เบอร์อยู่
นี่เป็นเทศไม่เป็นนี่แหละครบวันนี้
โดย โดยเฮาตากในจักชั่วโมงนี่จักเป็นมื้อเพิ่นวะ
โอ้อันข้าว
เป็นสี่สมอง
เขาเอ็ดมันแห้งแท้ต้องแม่น
อ๋อ สี่ชั่วโมงแล้วเลยมันมาปั่น ปั่นชื่อจังไปตากอีกบ่
เออ
แม่แหละไปตากอีกเลย
ตากอีกเลยตากมันให้แห้งเลย
เฉลี่ยว่านี่เอ้า สมมุติว่าตัวเปียกนี่ คือคือตัว ตัวเจ้าขายเป็นกิโลตัวอันนั้นหั่นแหละเฮามาเฮ็ดแห้งนี่จักกิโลจักได้กิโลหนึงตัวนี้
หมายว่าโลนึงได้ได้หกขีด
โลนึงได้หกขีดเนาะ
โลนึงได้หกขีดมันลง
สิบโลได้
สามสิบสี่สิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออมันลงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อโดยโดย
อาจจะขายรถสามสิบตัวนี้นะ
โดยโดยเฮามาถ่ายให้อ่าพี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะ
เปิดประจันเด้อบอกอะไรเออ
แล้วก็อยู่ไทยอยู่อีหยังโดย ให้พ่อเฒ่าอันอ่าเว้าเว้าให้ฟังได้ว่าบ้านพ่อเฒ่าเนี่ยอยู่ไสแบบเชิญชวนแบบพี่น้องเพิ่นแบบผู้ใดได้กายมาแถวนี้นะให้มาอุดหนุนหรือติดต่ออีหยังมามาถามหาชื่อพ่อเฒ่าอีหยังสินะ
เออ เจ้า เจ้าบ้านพ่อเฒ่า
โดย
พ่อเฒ่าซื้อคำสวน
โอ
อยู่บ้านน้องอูเนาะ
้ โดย
แต่ผลิตเส้นเฝอ
เจ้า
อันนี้มันจะเป็นข้าวสด
เจ้า
ข้าวพื้นเมืองแถวนี้อันนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าคันว่าโอ้พี่น้องได้ไปกายมาแว่
เป็นประจันเขาจะรู้อะไรกัน
เออ ก็เชิญมา ซื้อไปกินเบิ้งเพราะว่าอันนี้ข้าวนี่มันข้าวสดแท้ๆบ่ได้เอาแป้งเอาอย่างเมือดมีแต่ข้าวสดเนาะ
โดย
อันนี้มันข้าวเปลือกแดงข้าว
ส่งออกต่างประเทศพร้อม
เจ้า อันนี้เฮ็ดออก ไปต่างประเทศเพื่อว่าขายไปไทย หรือว่า
อืม
จำนวนไอ้น้องเราสูงกับเจ้า
โอ้
ซื้อไปให้ไอ้น้องเขาอยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกา
มี
ก็จะผลิตอันเฟอแห้งว่าสิซาตรงนี้นะ
อ๋อ โดย โดย เจ้า
เฉพาะว่า คันเฮาบ่เฮ็ดดีเนาะบ่เฮ็ดเว้าเรื่องอันความแห้งนี่นะเอาไป
โดย
โดนบ่ได้นะ
แม่นแม่น
จะบ่มีน้ำมันใส่อันนี้
ต้องเฮ็ดรับประกันให้เพิ่นว่าไปแล้วมันบ่มีปัญหาเราเฮ็ดดีแล้วก็เราก็ได้ขายตลอด
เจ้า เจ้า
อืม
เจ้า
แต่ว่าเส้น
ถ้ามันบ่แห้งดีมันก็ตกโมะ
เจ้าแม่แหละ
แต่เรื่องผลิตเส้นเฝอมานี่มัน ก็ตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดเฮ็ดมานี่นะจนตลอดถึงปัจจุบัน
อ๋อ โดยโดยโอ
เพราะได้
ขยายให้รู้หลายถ่ายพอได้
้ เป็นจักปีแล้ววันนี้ได้จักปีแล้วนี่มาเฉลี่ยว่านี่
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดจะมาไล่มึงเนาะ
สองพันสาว
สาวสองปี
เออสาวสองสาวสามปี
อืมอืม
ถ่ายไปก็ให้มันงามงาม
สาวสองปี
โดยโดย โดย
เพราะว่า
เดี๋ยวเราสิเก็บภาพเบิ่งให้เบิ่งเนาะอันโอ
ให้ประจันเด้อค่ะว่าอ่ะ
้ อ่านตู้ชื่อตู้จันเนาะ โอ้มักทั่วยกขึ้นมาดูงามๆเนาะมักทั่วเนาะ
อืม
อู้มักทั่วนี่ มักทั่ว เดี๋ยวสิซื้อ
เออดีแล้วไปแล้วทั่วโลก เออ
เอา เอาซื้อสวยซื้อมักทั่ว ซื้อมักทั่ว ทอนมาสิบพัน อ่ะ ใส่ให้
ต้องดีๆคนดีๆผู้หลายคน
เดี๋ยวนั้นเราต้องจะหรอ กูเจ้า
เข้าไปนอนโอ้หลายคืน โอ้ยเงินคนที่กินเนาะ
ขายนี่ทุกมื้อมันบ่ มีแม่ค้ามาเอาไปเมือเวียงจันทน์แม่นบ่
เออ
แม่ค้ามาเอาเมือเวียงจันทน์
เจ้าหกพัน
เจ้าเอาให้เอาให้คนนั้นเด้อค่าผักกาดเลยเด้อค่อยๆเด้อสิบพันเด้อ บ่ เดี๋ยวจะเอาไปให้คนนั้นสิบพันค่าผักกาดเด้อ
โบเลอร์
เด้อคนนั้นเด้อ
เออ เออไม่เก่งกว่ามั้ง
แม่นบ่
เออ
ขอบใจ สวยๆ
ร้านเหลียมา
นี่คือผักเขาจะเตรียมขาย ขึ้นรถ ก็เจ้าจะเอาเมือเวียงจันทน์เห็นบ่ เมือเวียงจันทน์เนี่ย เก็บซื้อตามทางเมือ ผลไม้รากไม้ เป็นส่วนของคนม้งโดยเฉพาะคนที่รับซื้อก็เป็นคนม้งก็ไปส่งอยู่เวียงจันทน์ ทางมาเขาก็เจอเจออ่า หมู่บ้านหมู่บ้านคือหมู่บ้านนาอู
นี่อาจารย์ นี่นะเอานี้มาเขาใส่นี่
และอ่ามาได้ไม่สิมาสัมภาษณ์แม่เฒ่าเนาะพ่อเฒ่าเพิ่น เป็นอาชีพหลักๆของครอบครัวเพิ่นก็คือเฮ็ดเฝอ
เอาตัวเอานี้มา
เฮ็ดเฝอขายอยู่หน้าบ้านแด่ส่งออกในอ่าในตัวเมืองเวียงจันทน์หรือว่า
ต่างประเทศ
ต่างประเทศเนาะทุกๆคนที่อ่าเบิ่งคลิปนี้อยู่สนใจต้องการอยากมา จัดงานแบบว่าเฮ็ดข้าวเฮ็ดขวัญหรือเฮ็ดดองเฮ็ดอีหยังก็สามารถมาซื้อแล้วก็ติดต่อหาแม่ตู้ได้เนาะมาสอบถามได้แม่ตู้จันแม่นบ่
ป้าจันเด้
ป้าจันแล้วก็อ่าพ่อตู้ชื่อ
อ
คำสวน
โดยพ่อตู้คำสวนเนาะอยู่บ้านนาอูเนาะ
เจ้า อยู่บ้านนาอู
เจ้า เฮาก็เดี๋ยวเฮาก็สัมภาษณ์อันพ่อเฒ่าไปแล้วเฮาก็เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งบ่ว่าจะเป็นวิธีการตากวิธีการอ่า
เจ้า
เอาใส่ไฟใส่หม้อออกมาแล้วก็แล้วก็รวมถึงการซอย การตากวิธีอีหยังต่างๆเราก็เก็บภาพให้เบิ่งเนาะ จังได๋เราก็จะเดี๋ยวจะสิกลับบ้านและขอขอบใจลามาก่อนเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เจ้าโชคดีเลยโชคดี
เจ้าเจ้า
โชคด
หลาย
ี
เจ้าเจ้าขอลาไปก่อน
เจ้า
สบายดีคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อเจ้า
สบายดี